เข้าเยอะขนาดนี้นะคะ ไม่ทราบว่าน้องเกดของเราเนี่ยมีเวลาไปเยี่ยมบ้านบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่ค่อยมีโอกาสเลยค่ะ คิดถึงบ้านมากๆ ปล่อยให้น้องสาวที่อยู่ขอนแก่น ดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่คนเดียว น้องสาวบ่นว่าเหงามาก
เอ๊ะว่าแต่น้องชายคนเก่งของน้องเกดนี่หายไปไหนแล้วล่ะคะ
น้องชายคนเก่งเหรอคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่เมืองนอกอยู่ค่ะ
ในฐานะประธานโทษนะคะ ตื่นเต้นอาจจะมีผิดนิดนึงนะคะ ในฐานะที่น้องเกดเนี่ยเป็นคนภาคอีสานมีอะไรจะกล่าวกับแฟนๆบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะ ในฐานะที่เกดเป็นคนอีสานนะคะ จังใดแล้วก็ขอเชิญชวนผู้บ่าวแถวๆนี้ไปเที่ยวขอนแก่นน้ำกันเด้อจ้า สาวขอนแก่นถึงสิบ่ได้งามเลิศเลอแต่ก็มีน้ำใจเด้อจ้า
ค่ะงั้นพวกเราไปเที่ยวชมเมืองขอนแก่นกันเถอะไป
ไปพวกเราไปแล้ว